อ้าวเข้ามาโซนนี้นะฮะมาโซนนี้เราก็จะนะฮะ เจอพระพุทธนะฮะเจอ เจอหลวงพ่อนะฮะเจอหลวงพ่อนะครับ ประธานนะครับ ด้านหน้าเขียนว่ายินดีต้อนรับนะครับผมเนาะ ด้านในก็จะเป็นอ่าหลวงพ่อแก่บ้างอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นอ่า พระบูชา รู้สึกจะปีชงหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นปีชงนะตู้ทำอะไรนะ ปีชงเนาะน่าจะเป็นปีชงนะครับตู้ปีชง ของเราปีนี้ไม่ได้ชงนะครับ ปีนี้ของเราไม่ได้ชงชงแต่กาแฟอย่างเดียวนะครับ วัดพนาเทพธารามนะครับผมเนาะถ้ามีเวลาบ้างก็แวะเวียนเข้ามานะครับมีเวลาบ้างก็เวียนเข้ามาจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า อะไรนะบูชาไปเสร็จปั๊บแล้วเราก็จะมีเขาจะมีธูปนะฮะก็จะมีธูปให้จุดนะฮะตรงนี้นะ เขาเรียกน้ำมันตะเกียงหรือเปล่านะครับผมเนาะ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ละมั้งนะครับ นะครับ นะฮะ ก็สวยงามนะฮะสวยงามสวยงามขอเชิญแวะเวียนเข้ามาได้จ้านะฮะวัดพนาเทพธารามนะครับ ใครวิ่งมาเส้นนี้สายนี้ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญจ้า ขอบคุณครับ